หลังจากที่ทำ ไอ เอฟ พร้อมกับกินกัมมี่ Gemi นะคะ มาดูกันว่าน้ำหนักจะลดลงไปที่เท่าไหร่นะ
สวัสดีค่ะ พบกับปิวอีกครั้งในต้องแล้วป่ะนะคะ วันนี้เนี่ยต้องอะไรก็ไม่สู้ ต้องดูแลตัวเอง
ซึ่งถ้าเท้าความไปนิดนึงนะคะ ตัวปิวเองตอนเลขสองต้นๆเนี่ยก็คือมีหุ่นที่ค่อนข้างสับ
คือส่วนสูงของปิวอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าเนาะน้ำหนักตอนนี้อยู่ที่ประมาณหกสิบสอง หกสิบสาม หลังจากที่อายุมันมากขึ้น ระบบเผาผลาญเริ่มไม่รักเรา ล่าสุดก็คือช่วงเทศกาลนะ กิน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 ตลอด น้ำหนักมันก็เลยขึ้นชั่งเมื่อเช้าเลยก็คือแบบอู้ขนลุกสูงที่สุดในชีวิต น้ำหนักไปถึงหกสิบเก้ากิโลกรัม มันไม่ได้เพิ่งจะน้ำหนักขึ้นนะจ๊ะ มันก็ขึ้นมาเรื่อยๆ ก็เลยตัดสินใจที่จะลดน้ำหนักแบบ ไอ เอฟ ก็คือเป็นการมีช่วงที่กิน แล้วก็มีช่วงที่หยุดกินเนาะ ซึ่งปิวเลือกทำ ไอ เอฟ แบบที่เป็น แปดทับสิบหก คือมีช่วงที่กิน แปด ชั่วโมง แล้วก็มีช่วงที่หยุดอีก สิบหก ชั่วโมง ตั้งใจว่าอยากให้น้ำหนักของตัวเองเนี่ยไปอยู่ที่ หกสิบหก กิโลกรัม ต้องบอกว่าตอนที่เลือกทำ ไอ เอฟ อะลำบากใจประมาณนึงเลยนะ เพราะตัวปิวเองอะเป็นคนที่มีนิสัยส่วนตัวที่แบบ อือหือกินซุบซิบแล้วก็กินซุบซิบกินซุบกินซิบกินซุบซิบเตอเดิงเตอเดิงเติงเป็นคนที่เอะอะไรนะกินนึกไม่ออกกินดูซีรีส์กินก็เลยเจอว่าช่วงนี้ไอ้พวกเยลลี่ที่เป็นแท่งๆเป็นศูนย์แคลไม่มีน้ำตาลแล้วก็ช่วยทำให้อิ่มได้ก็จะสามารถคุมหิวระหว่างวันล่าสุดไม่หิวแต่มันแค่อยากกินอ่ะต่อให้กินเยลลี่นั้นจะรู้สึกอิ่มก็อาจจะยังรู้สึกว่ายังอยากกินอะไรบางอย่างคราวนี้ก็ไปเจอนะคะเป็นเหมือนเยลลี่อีกแบบนึงเป็นรูปแบบของ gummy ไม่ได้เป็นเยลลี่เป็นหลอดๆยี่ห้อ Gemi เนาะคืออันเนี้ยเขาบอกว่ามันมีสองสูตรก็คือเป็นตัวเยลลี่ที่เป็นนอนหลับกับเยลลี่ที่เป็น apple cider ซึ่งตัวเองอ่ะพอจะมีไอเดียว่า apple cider อ่ะคือสามารถช่วยในเรื่องของระบบการย่อยอาหารระบบขับถ่ายทำให้แบบลำไส้มัน flow ก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยน่าสนใจน่าลองเขาบอกว่าเอ้ยของเขาอ่ะมันเป็น apple cider สกัดแท้เลยนะแล้วก็คุณสมบัติของตัว apple cider เองเนี่ยแหละที่จะทำให้เราอ่ะรู้สึกอยากอาหารน้อยลงถ้าเราสามารถใช้ตรงนี้คู่กับการทำ ไอ เอฟ ของเราน่าจะทำให้ผลลัพธ์มันไปได้ดีขึ้นเดี๋ยวให้ดูตัวของเขาก่อนละกันนะคะก็คือมาเป็นกล่องแบบนี้นะคะตรงนี้เลยเนาะ
ในนี้ก็มีห่อมาสวยงามแอบแกะไปแล้วนะคะ มีห่อมาสวยงามแต่ว่าตอนนี้ไม่สวยแล้วนะคะ
ก็จะมีเป็นกัมมี่นะคะอย่างนี้หนึ่งกระปุกเนาะเขาเองก็คือมีบอกเลยว่าเราต้องกินยังไงเช่นถ้าจะกินเพื่อคุมน้ำหนักเราต้องกินยังไงอย่างสูตรที่ปิวตั้งใจจะกินเนี่ยก็คือจะเป็นสูตรที่เพื่อให้ลดการอยากอาหารระหว่างวันคือไม่ให้อยากกินจุกจิกนะคะเขาก็จะบอกเลยว่าหลังอาหารเนี่ยให้กินไปสองเม็ดนะจ๊ะมันก็จะทำให้ระหว่างวันของเราอ่ะไม่รู้สึกหิวอีกเหตุผลหนึ่งเลยที่ปิวเลือกตัวนี้เนาะเพราะว่าเป็นวีแกนเป็นฮาลาลเป็นคีโตเป็น gluten free เนาะเดี๋ยวมาแกะชิมให้ดูดีกว่าว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง
เออแป๊บนึงนะหาทิชชู่เปียกแป๊บ เมื่อกี้จับลังไงจะมาหยิบของกินก็ใช่เรื่อง
ตรงนี้อ่ะ แกะไงวะ
Push down and turn push down and turn
อุ้ยโอ้ยกดออกแล้วคือล็อกแบบ อีกสิบปีก็ยังหนึบเดี๋ยวเราแกะมาชิมกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง โอ้ยกลิ่นหอม โอ้ยกลิ่นดีชอบกินอ่ะ
ได้กลิ่นไหมคะทุกคน อ่าเชื่อว่าทุกคนก็ได้กลิ่นเหมือนกัน
อืม อร่อยอ่ะต้องบอกว่าไม่ได้หนึบมากแต่ก็ยังหนึบคือหนึบไม่ติดฟันที่สำคัญคือรสชาติอร่อยไม่หวานโดดแล้วก็คือเป็นว่ามันน่าจะหวานจากตัว Apple Cider เลยเนาะอ่ะเดี๋ยวเราจะเก็บไว้เป็นตัวช่วยในการทำ ไอ เอฟ ของเราปิวจะทำต่อจากเนี้ยเจ็ดวันโดยการที่ทำ ไอ เอฟ บวกกับการที่กิน Gemi จะเป็นยังไงน้ำหนักจะลงจริงไหมจะช่วยคุมหิวได้จริงไหมวันนี้มีคำตอบแน่นอนค่ะ วันแรกหลังจากถ่ายเสร็จก็สองเม็ดไปเลยจ้ะจุกๆนะจ๊ะหลังจากนั้นทุกๆมื้อเที่ยงปิวก็กินสองเม็ดนะคะโอ้ยอันนี้เห็นเลยว่าออกมากินข้างนอกเนี่ยก็ยังต้องพก Gemi มาด้วยเนาะสำหรับใครที่รู้สึกว่าชอบหิวตอนกลางคืนนะคะปิวทดลองให้แล้วกินสองเม็ดหลังจากข้าวเย็นนะคะอันนี้ช่วยได้ดีเลยวันที่ห้าปิวก็ลองกินตอนเย็นอีกรอบนึงเนาะรู้สึกว่าไม่ได้กินขนมตอนกลางคืนเลยสะใจอีฉันมากนะคะวันที่หกก็ยังคงเป็นการที่ออกมากินข้างนอกสังเกตว่าตอนนี้ไปกินที่ไหนก็ติดที่จะต้องพก Gemi มาด้วยนะจ๊ะวันที่เจ็ดแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าชั่งน้ำหนักแล้วจะเป็นยังไงกันบ้าง และนี่คือเวลาที่ตื่นเต้นมากนะคะตื่นมาตอนเช้าคือต้องเตรียมมาชั่งน้ำหนักเลยครบวันที่เจ็ดพอดี
หลังจากที่ทำ ไอ เอฟ พร้อมกับกินกัมมี่ Gemi นะคะ มาดูกันว่าน้ำหนักจะลดลงไปที่เท่าไหร่นะ
เอาละจ้าหลังจากที่ทุกคนได้เห็นผลลัพธ์ในเชิงของน้ำหนักไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเรามา recap สั้นๆกันดีกว่าว่าการทำ ไอ เอฟ ครั้งแรกในชีวิตของปิวนะคะเป็นยังไงบ้างเนาะเรื่องของน้ำหนักเนี่ยปิวว่าปิวพอใจนะเพราะว่าลงมาได้เกือบเกือบกิโลเลยบางคนน่ะทำ ไอ เอฟ แค่เจ็ดวันอ่ะบางคนแค่ maintain น้ำหนักซึ่งถ้าทำอย่างเงี้ยประมาณสักเดือนหนึ่งอ่ะหกสิบหก หกสิบเจ็ดเดี๋ยวปิวว่าได้เห็นเลขนี้แน่นอนทุกคนคือตัว Gemi อ่ะมันช่วยจริงๆว่ะต้องบอกว่ามันช่วยนะแต่มันไม่ได้สามารถทำให้เราไม่หิวเลยด้วยนิสัยที่มันเป็นมาตลอดที่มันมีกินจุกจิกตลอดการที่ apple cider มันก็มีน้ำตาลของมันอยู่เรากินไปสองเม็ดหลังอาหารน่ะมันก็คือเหมือนทำให้ปริมาณน้ำตาลน่ะมันมีมากพอและไม่กระตุ้นหรือไม่สร้างความอยากอาหารคือตอนนี้เจ็ดวันที่ผ่านมาปิวพูดได้เลยว่าไม่ได้สั่งน้ำหวานแล้วก็ไม่ได้กินขนมจุกจิกเลยนะจ๊ะคือตอนแรกก็คือแบบเขาบอกกินสองเม็ดหลังอาหารตัวปิวเองอ่ะก็คือกินสองเม็ดหลังอาหารแต่พอหลังจากนั้นอ่ะมันมีบางวันที่รู้ตัวเลยว่าแอบหยิบกินเพิ่มเองตอนมื้อบ่ายเพราะมันอร่อยคือรสชาติอย่างที่บอกเลยก็คือมีความแบบหวานกำลังดีกลิ่นหอมทุกคนดูนี่ มันกำลังจะหมดแล้วจ้า คือมันเหลือแค่แบบไม่ถึงครึ่งแล้วอะซึ่งตัวปิวเองอะตัดสินใจอยู่แล้วว่าปิวจะทำ ไอ เอฟ ต่ออย่างแน่นอน และพอตัวนี้เป็นตัวช่วยดิฉันก็เลยทักไปสั่งเขาเพิ่มอีกหนึ่งกระปุก คือตอนแรกอะเขาอะบอกว่าเอ้ยไม่ต้องก็ได้ เราทำรีวิวให้หรือแบบเรากินแล้วเราชอบอะเขาก็อยากจะให้ปิวก็เลยขอว่าจากที่ให้ปิวอะปิวขอมาแจก subscriber ของปิวได้ไหม เขาก็ไม่ติด เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยมีกิจกรรมมาแจกลูกเพจแล้วดีใจมากคือแบบดีใจใครที่ดูคลิปนี้นะคะ รู้สึกว่าเอ้ยอยากลองกินตัว Gemi แบบที่ปิวกินเนาะสิ่งที่เขาให้ปิวมานะคะ ก็คือจะเป็น สิบ เม็ดนะคะ เป็นชุดที่เป็น สิบ เม็ดมูลค่า หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทเนาะกิจกรรมง่ายมากเลยก็คือเพียงแค่กดแชร์คลิปนี้ไปที่โซเชียลมีเดียนะคะ แล้วก็กด subscribe ช่อง Pewiimar channel เนาะหลังจากนั้นแคปนะคะว่าเอ้ยได้มีการแชร์ได้มีการ subscribe แล้ว add ไปที่ ไลน์ ของทาง Gemi นะคะ แค่ส่ง screenshot นี้ไปให้นะคะ ยี่สิบ คนแรกก็จะได้รับการ confirm จากทาง Gemi ว่าจะได้เป็นตัว Apple Cider หรือว่าได้เป็นตัว Good Night Sleep นะคะ อันเนี้ยคือต้องขอขอบคุณทาง Gemi ด้วยที่อุตส่าห์ใจดีให้โควต้ามาแจกลูกเพจนะ ยังไงถ้าใครชอบคลิปนี้หรือว่ากำลังจะลดน้ำหนักนะคะ อันนี้ปิวเป็นกำลังใจให้มากๆ เพราะตัวปิวเองก็เป็นคนที่ลดน้ำหนักค่อนข้างยากเนาะ เจอตัวช่วยดีๆ ก็เลยอยากจะมาบอกว่าแบบเอ้ยมันลดมันปังยังไงนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Pewiimar channel ไว้ให้ด้วยนะคะ ใน อี พี หน้าจะมาเมาส์มามอยอะไรนะคะ ยังไงปิวฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ Push down and turn push down อุ้ยอุ้ยไม่ใช่อันนี้เจ็บอ่ะ โอ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บมือ มือแดงเลยอ่ะ